สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเลขเด็ดมาเลคำนวณเลขเด่นวิ่งรูดกันนะคะ สูตรนะคะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ สูตรเหมือนเดิมค่ะ สูตรแรกจะเป็นหลักสิบรางวัลที่สองบวกหลักร้อยรางวัลที่สองหลักพันรางวัลที่หนึ่งบวกหลักพันรางวัลที่สองหลักหน่วยรางวัลที่สามบวกหลักร้อยรางวัลที่สองและหลักหน่วยรางวัลที่สองบวกหลักร้อยรางวัลที่สามค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ เอาละค่ะ เราก็หาเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันก่อนเลยนะคะ โดยการนำผลของงวดก่อนหน้านะคะ มาทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังค่ะ ก็จะได้เป็น สามสิบเจ็ดคูณห้าสิบเอ็ด นะคะ เท่ากับ หนึ่งแปดแปดเจ็ด ค่ะ เจ็ดสิบคูณยี่สิบห้า นะคะ เท่ากับ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ค่ะ และเก้าคูณสี่สิบเอ็ด ค่ะ เท่ากับ สาม หก เก้า หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์นะคะ และเลขเดี่ยวที่เราได้นั่นคือ เจ็ด ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง และสาม ค่ะ ตัวเลขจากสูตรนะคะ ก็จะเป็น ห้าบวกเจ็ด เท่ากับ สิบสอง ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ หนึ่งบวกหนึ่ง เท่ากับ สอง เก้าบวกเจ็ด เท่ากับ สิบหก ใช้แค่เลขหน่วยค่ะ และ ศูนย์บวกสาม เท่ากับ สาม นะคะ เลขเด็ดนะคะ ที่เราได้ก็จะมาจากเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรค่ะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง แปด แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ สาม หก เก้า สอง แปด หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม สอง สอง หก สาม สาม เก้า สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม และ เก้า สอง แปด หนึ่ง ค่ะ ตัวเลขที่เข้านะคะในสูตรนี้นั่นคือ ศูนย์ หนึ่ง สาม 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 เก้า สอง หนึ่ง และ เก้า สอง แปด หนึ่ง ค่ะ ก็เป็นตัวเลขนะคะที่มาจากเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขที่ปรากฏนะคะ มีทั้งเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเลขเด็ดมาเลนะคะ ในงวดที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้กันเลยค่ะ ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังกันก่อนเลยนะคะ เพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรค่ะ ก็จะได้เป็น หนึ่งคูณสามสิบสาม นะคะ เท่ากับ สามสิบสาม ค่ะ หลักร้อยหลักพันไม่มีนะคะ ใส่เลขศูนย์เลยค่ะ สามสิบเก้าคูณยี่สิบเอ็ด นะคะ เท่ากับ หก ห้า หนึ่ง หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ค่ะ และ เก้าสิบสองคูณแปดสิบเอ็ด นะคะ เท่ากับ เจ็ด สี่ ห้า สอง ค่ะ เลขเดี่ยวนะคะ ก็จะได้เป็น ศูนย์ สาม หก หนึ่ง สอง สี่ ห้า และ เจ็ด ค่ะ ตัวเลขจากสูตรนะคะ ก็จะได้เป็น ห้าบวกหก เท่ากับ สิบเอ็ด ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ศูนย์บวกศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ สองบวกหก เท่ากับ แปด และ หนึ่งบวกสี่ เท่ากับ ห้า ค่ะ เลขเด็ดนะคะที่เราจะจับคู่ให้คุณจากเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรนั่นคือ ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า สอง ศูนย์ สาม หก หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า และ เจ็ด แปด หก ห้า ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดนะคะเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ เลขนะคะอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครนะคะที่ชอบตัวเลขไหนนะคะ อยากจับคู่เพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย